ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้ ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านคำโคกสูง ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลคำโคกสูง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 มีเนื้อที่ 27 ไร่ 2 งาน 47 ตารางวา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 263 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 21 คน แบ่งเป็นผู้อำนวยการ 1 คน ครูประจำการ 15 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 2 คน โรงเรียนบ้านคำโคกสูง ดำเนินการบริหารงานด้วยกระบวนการ KKS Model ดังนี้ K Knowledge รู้จักผู้เรียน หลักสูตร กระบวนการวัดและประเมินผล K Kindness มีคุณธรรม มีความเอื้อเฟื้อ มีน้ำใจ และมีความเมตตากรุณา S Skill ฝึกฝนให้ผู้เรียนมีทักษะทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ซึ่ง KKS Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม นำสู่การพัฒนา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ 2 หลักการ 3 เงื่อนไข 4 มิติ มุ่งสู่ความสำเร็จโดยการจัดการด้วยวงจรคุณภาพ PDCA คำขวัญโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำพัฒนา วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในเวลา 5 ปี โรงเรียนบ้านคำโคกสูง เป็นองค์กรส่งเสริมและสนับสนุนประชากรวัยเรียน ให้ได้รับการศึกษาภาคบังคับที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง เป็นคนดี คนเก่ง มีศักยภาพในการเรียนรู้ สู่ระดับสากล เพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อ ประกอบอาชีพ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยชุมชนมีส่วนร่วม ปรัชญาโรงเรียน วิชชาจรณสัมปันโน ผู้มีความรู้คู่คุณธรรม การดำเนินงานตามจุดเน้นที่ 6 โรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้ 1. ด้านจุดเน้น มีการประชุมวางแผนเพื่อกำหนดทิศทาง จุดเน้น เป้าหมายในการพัฒนา จัดทำแผน โครงการ แนวทางการดำเนินงานที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ภายใต้ความรับผิดชอบของบุคลากรในโรงเรียน 2. ด้านความสะอาด เป็นระเบียบ บริเวณอาคารสถานที่ 1. จัดบริเวณโรงเรียน บริเวณรั้ว ประตู ถนนทางเดิน สนามกีฬา สนามเด็กเล่น โต๊ะ เก้าอี้ ที่นั่งกลางแจ้ง ใต้ร่มไม้สวนต่างๆ แปลงผักให้อยู่ในสภาพที่มีความสะอาด เป็นระเบียบ 2. จัดอาคารเรียน อาคารประกอบ โรงอาหาร ให้มีความสะอาด ปลอดภัย จัดห้องปฏิบัติการ และห้องกิจกรรมกลุ่มสาระ ให้สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม จัดบริเวณหน้าเสาธง ให้อยู่ในสภาพที่สะอาด ปลอดภัย และสวยงาม 3. ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน แบ่งเขตรับผิดชอบบริเวณโรงเรียน ห้องน้ำ เพื่อให้มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการรักษาความสะอาด ความปลอดภัย ให้เรียบร้อยและสวยงาม จัดให้มีที่ทิ้งขยะ โดยมีถังคัดแยกขยะ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของ Zero Waste School จัดให้มีถังดับเพลิง มีระบบระบายน้ำ มีอ่างล้างมือ มีก๊อกน้ำสำหรับล้างทำความสะอาด ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการกำหนดมาตรการความปลอดภัยทางร่างกายและจิตใจภายในโรงเรียนตามบริบทของโรงเรียน 4. ด้านการจัดการห้องเรียน ห้องเรียนทุกห้องเรียนได้รับการดูแลรักษาความสะอาดอย่างเหมาะสม มีการจัดทำป้ายนิเทศ แสดงข้อมูลข่าวสาร เหตุการณ์ที่ทันสมัย มีป้ายสถิติจำนวนนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน ผนังห้องสะอาด ปราศจากรอยฉีกขาด ใยแมงมุม มีการจัดเก็บอุปกรณ์ในการทำความสะอาดอย่างเป็นสัดส่วน ห้องเรียน แสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทสะดวก ประตูหน้าต่างมีความมั่นคง จัดที่นั่งเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ห้องเรียนมีความพร้อม ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน มีแหล่งเรียนรู้ และจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียนตามบริบทของโรงเรียน 5. ด้านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ตามบริบทสถานศึกษา มีการดำเนินการตามมาตรการ Zero Waste School มีการดำเนินกิจกรรม การคัดแยกขยะ มีการจัดการขยะอินทรีย์ โดยการทำปุ๋ยหมักมูลหมูป่า มีการรีไซเคิลวัสดุเหลือใช้ มาประดิษฐ์ของเล่นและของใช้ มีธนาคารขยะ จัดกิจกรรมรณรงค์กำจัดขยะ หรือประชาสัมพันธ์ ใช้พลังงานอย่างประหยัด จัดการทรัพยากรน้ำอย่างเหมาะสม โดยจัดให้มีน้ำดื่ม และน้ำใช้เพียงพอ ใช้น้ำอย่างประหยัดและคุ้มค่า จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญ หรือในโอกาสต่างๆ โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการเรียนรู้ โดยฝึกให้นักเรียนถอดบทเรียนตามฐานการเรียนรู้ เช่น ฐานการเรียนรู้ปลูกเมลอน ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหมูป่า ฐานการเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน ฐานการเรียนรู้สหกรณ์ร้านค้า ฐานการเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิก โรงเรียนมีการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน มีกิจกรรมดื่มนม แปรงฟัน ตรวจสุขภาพนักเรียนเป็นประจำ มีการส่งเสริมอาหารกลางวันอย่างเหมาะสม โรงเรียนมีความปลอดภัย จัดกิจกรรมกีฬา วิชาการ และมีการดำเนินงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 โรงเรียนได้รับการประเมินความพึงพอใจจากนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีแนวทางสนับสนุนความสำเร็จที่ชัดเจน เชิงประจักษ์ อย่างมีคุณภาพ